สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีโปรเด็ดเผ็ดแซ่บมาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นโปรของ Origins กับแคมเปญ สิบ สิบ ที่จะจัดขึ้นเฉพาะบนเว็บไซต์ origins dot co dot th เท่านั้นนะคะ โปรจะมีทั้งหมด ห้า วันเต็มๆ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้เท่านั้น ดังนั้นใครรู้ตัวว่าเป็นแฟน แฟน <laughs> ใครรู้ตัวว่าเป็นแฟน Origins Mega Mushroom ผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งของนางแล้วไซส์นั้นได้เวลาของคุณแล้วค่ะ คุ้มสุดๆ บอกเลย โปรนี้จะมีอะไรซื้ออะไรได้อะไรซื้อแบบไหนคุ้มสุด และถ้ากรอกโค้ด Fiercebook จะได้อะไรเพิ่มไปอีก ไม่รอช้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็โปร step แรกนะคะของ Origins ครั้งนี้เลยง่ายๆ สั้นๆ ก็คือ any order ค่ะ กล่าวคือจะซื้ออะไรก็ได้ไม่มีขั้นต่ำ รับไปเลย Mega Mushroom Gel Cream for Eyes นะคะ ขนาด ห้ามิลลิลิตร หนึ่ง ชิ้น มูลค่า แปดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะนางเป็นครีมบำรุงรอบดวงตาลดรอยแดง รอยคล้ำ เติมความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีตัวเด็ดของ Origins เลย คือแค่เริ่มก็เล่นใหญ่แล้วอะ ต่อค่ะ ซื้อครบเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท รับเพิ่มย้ำว่ารับเพิ่มไปอีก สอง ชิ้นนี่เลย มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ย้ำซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย แถม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตัวแรกนะคะที่เขาให้ค่ะ คือตัวนี้เลย Mega Mushroom นะคะ Soothing Treatment Lotion ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จ้ะตัวนี้ตัวเดียวก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทแล้วนะคะ นี่ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ให้ไปเลย ตัวนี้เป็นน้ำตบเห็ดตัวดังที่เป็นน้ำตบครอบจักรวาล นางเอาอยู่ทุกปัญหาผิวในขวดเดียว ทั้งช่วยปลอบประโลมผิว ปกป้องผิวให้แข็งแรง ชุ่มชื้น มีสุขภาพดีแบบฟื้นกระชับต่างๆ ก็คือแบบแซ่บมากละครั้งนี้นะคะ ซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ไปเลย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร และชิ้นที่สองนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋า Origins ใบนี้นะคะ มูลค่า แปดร้อย บาท เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึง สาเหตุที่แถมกระเป๋าเพราะอะไรปะ เดี๋ยวนางจะแถมของแถมเยอะเอาไว้ใส่เป็นแก๊งสกินแคร์บำรุง นี่เป็น tote bag น่ารักน่ารักนะคะ ก็ให้ไปด้วยกันเลย แบบนี้นะจ๊ะ มียอดซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย และ step ต่อมาก็คือซื้อครบ สองพัน บาท รับเพิ่มอีก สาม ชิ้นนี้นะคะ มูลค่ารวม แปดร้อย บาท แต่ละชิ้นนี่ก็คือเป็นตัวแซ่บทั้งนั้นเลย และสามารถใช้เสริมประกอบด้วยกันได้นะคะนำทีมโดยนี่ Drink Up ten Minutes Mask นะคะ ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร เป็นมาสก์ฉ่ำน้ำให้ผิวชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกภายใน สิบ นาทีค่ะ คือไปเหนื่อยอะไรมาขอให้แบบว่าลองชโลมลงไปเอาไปลองเล่นดูจริงๆ และตามด้วยชิ้นที่สองนะคะ ตัวนี้ ก็คือ Checks and Balance Face Wash นะคะ ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร ตัวนี้นะคะนางเป็นโฟมล้างหน้าสุดฮิตที่จะช่วยปรับสมดุลอย่างอ่อนโยน ลดความมันให้กับผิวทำให้เรารู้สึกสบายผิวแบบสุดๆค่ะ และชิ้นที่ สาม นี่เลยก็คือ Ginseng Gel Moisturizer ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็น Moisturizer สูตร Oil Free เนื้อบางเบาให้ผิวดูสดชื่น ชุ่มชื้นและไม่หนักหน้า ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะคะ เราจะได้รับเพิ่มไปทันทีเมื่อเราซื้อครบ สองพัน บาทเท่านั้น ต่อมาสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าฉันเป็นสาวกตัวจริงของ Origins ยังไงฉันก็ซื้อเกิน สองพัน อยู่แล้ว ยังไงกะมาฟาดในโปรนี้นะคะ ไม่ต้องกังวล step ต่อมายังมีค่ะ ก็คือเมื่อซื้อครบ สองพันห้าร้อย บาท จะได้รับเพิ่มอีก สอง ชิ้นนี้เลยนะคะ ฮัลโหล เป็น mushroom ทั้งคู่ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ให้ดูไกลๆไกลๆ แบบนี้นะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ แน่นอนทุกคนเห็นต้องรู้จักอยู่แล้วคือ Mega Mushroom Treatment Lotion นะคะ หรือน้ำตบเห็ดขนาด สามสิบ มิลลิลิตร อย่าลืมนะ เราได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไปแล้วนะ ได้อันนี้เพิ่มมาอีก สามสิบ มิลลิลิตร ตัวนี้นะคะ ก็คือน้ำตบเห็ดตัวดังในตำนานที่เป็นน้ำตบครอบจักรวาล รับเพิ่มไปเลย กรุบกรุบและชิ้นที่สองไม่รอช้าตัวนี้คือแบบ happy มากๆนะคะ นี่นี่ให้ดู ก็คือตัว Mega Mushroom Advanced Face Serum นะคะ ได้เซรั่มไปเลยตัวนี้ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร นะยูเป็นเซรั่มเห็ดตัวดังอีกตัวหนึ่งของ Origins เช่นเคยนะคะ แน่นอนได้ไปเอามาใช้คู่กันแล้วช่วยฟื้นบำรุงผิวได้ดีสุดๆ หน้านุ่มสุดๆ ผิว fresh สุดๆ แล้วก็พิเศษสำหรับชาว Fierce เช่นเคยนะคะ ครั้งนี้ไม่ว่าจะซื้ออะไรยังไงไม่มีขั้นต่ำใดๆทั้งสิ้น เพียงกรอกโค้ด Fiercebook นะคะ F I E R C E B O O K รับเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่เลย เป็นโฟมล้างหน้า Checks and Balance Face Wash นะคะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร เลยจ้ะแม่ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับเพิ่มไปเลย ให้กรอกโค้ด Fiercebook ลงไปด้วยนะคะ ก็จะได้ตัวนี้เพิ่มมาเลยนะคะ จุกมากคือแบบขอทวนแบบจริงจังนะ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อใน step ที่สูงสุดอะ สองพันห้าร้อย บาท สิ่งที่เราจะได้รับคือของ Any Order หนึ่ง ชิ้น บวกกับ step หนึ่งพันแปดร้อย อีก สอง ชิ้น บวกกับ step สองพัน อีก สาม ชิ้น บวกกับ step ของเขาเองคือ สองพันห้าร้อย อีก สอง ชิ้น รวมเป็น แปด ชิ้น และอย่าลืมกรอกโค้ด Fiercebook ไปด้วยนะคะ รับโฟมล้างหน้าเพิ่มอีก หนึ่ง ชิ้นเป็น เก้า ชิ้นน่ะ มูลค่ารวมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคิดเลขตัวแรก แปดร้อย บาท บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บวกกับอีก แปดร้อย บวกกับอีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ และบวกอีก สองร้อยห้าสิบ คิดเล่นๆ มูลค่ารวมคือ ห้า พันสองร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สองพันห้าร้อย แถม ห้าพันสองร้อย โอ้ my god คุ้มมากแม่ ของแถมเนี่ยคือแบบมีจำนวนจำกัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจเพราะว่าตัว Product ตั้งต้นที่เราต้องกดซื้อเนี่ยคือแบบเริ่มต้นเท่าไหร่ก็แถมแล้วอะสูงสุดคือ สองพันห้าร้อย บาท ดังนั้นมันจะมาไวไปไวมากนะคะ โปรมี ห้า วันเท่านั้น แปดถึงสิบสอง ตุลาคมวันที่ดูคลิปนี้คือนางเริ่มแล้วด้วยนะ และที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเย้ปรบมือเฉพาะบนเว็บไซต์ origins dot co dot th เท่านั้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือโปรแซบจาก Origins ใครของหมดใครของขาดอย่าลืมมาฟาดฟาดไม่กลัว กลัวฟาดไม่ทันบอกเลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ครั้งหน้าเราจะมีโปรอะไรเด็ดๆเผ็ดๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีหน้าทำไมแถมกระเป๋า คือกะจะให้ใส่รวบตึงเพราะแอบเยอะนะ